<laughs> ออกมานอกร้านเลย อ่ะแกะแกะแกะ ออกมาแกะก็ไม่บอกกันเลย ของเพิ่งมาถึงตอนเช้าครับ เอาละครับ เอาละครับ ราคาตามนั้นนะ ไซส์เล็ก 1,300ไซส์กลางนี่ 1,600ไซส์แบบแถวยาวอันยาวนี่ 1,850 แกะให้เห็นเลย โอ้นี่ไซส์ใหญ่
สายกลางครับ
ไซส์กลางเบอร์ 7,000
7,000กับมีสองสี
เบอร์ 7,000 อ๋อ กล่องหนึ่งผมว่าน่ามีเยอะ
นี่
อันนี้สีฟ้า
เลย
เอามาจากบริษัทเอเคน Made in Japan เลยเหรอ
ใช่แล้วครับ
แท้เลย
ห้องเจ็ดสาม
แท้เลย
ของญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่นเลยนะครับ
สอง
ดีและทน เนี่ยไปเขื่อนผมก็นั่งอยู่บนกล่องนี่แหละ สบาย อ่ะ อันนี้แกะมารีวิวนะ เหมือนกันนะ กล่องใหญ่2กล่องนั่นเหมือนกันนะ โอเค มาเลย เอาวางบนนี้ก็ได้อ่ะ เอาวางบนนี้ เดี๋ยวไม้แนะนำหน่อย ไม้แนะนำหน่อย มา BM 7000 Meiho นะครับ Bucket Mouth นะฮะ รุ่นนี้เป็นไซส์ 28 ลิตร ตัวนี้เป็น 28 ลิตรนะครับ แล้วเราก็มาดูความกว้าง ความสูงกันอยู่ที่ 47 เซน คูณ 33.5 คูณ 32 เซนนะครับ ไซส์นี่ถือว่าไซส์ใหญ่ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ อ้าว ไม้บรรทัดวางประมาณนี้ อ่ะ คุณไม้วางดิ ยืดสิ
20 บาท
อ่ะ ยืดสิ ประมาณนี้นะ ความกว้างก็ประมาณ 1 ฟุตนะครับ ใหญ่ ใหญ่มาก
อันนี้เปิดกลาง
อันนี้เบอร์กลาง อ๋อ เบอร์กลาง 7,000 แล้วก็มีเบอร์ใหญ่
เปิดเล็กเปิดเล็กเปิดเล็ก
เบอร์เล็กเหรอ
เปิดเล็กครับ
มันเล็กต่างกันกับเมื่อกี้นะ คลิปก่อนนะ
ใช่ คนละอย่างครับคนละอย่างคนละรุ่นกับ
อันนี้ 5,000 5,000 7,000
7,000เปิด
โอ้ แล้วมีเบอร์ 9,000 เอามาวางล่างไหม เอาวางตรงนี้ก็ได้
วางหลังก็ได้ครับ
ไอ้นี่มันย้อนแสง เอาเข้าริมเลยจ้ะ
นี่เปิด7,000เปิด9,000ก็5,000
เอาวางทับเลย เอา 7,000 วาง 7,000 วางก่อน 7,000 นะ 7,000 แล้วก็ 5,000 นี่ครับ ไล่ตามไซส์นะครับ ไซส์มันจะห่างกันนิดเดียว ตัวเบอร์ 9,000 จะอยู่ที่ เดี๋ยวนะ กี่ลิตรอ่ะ
ไม่บอกครับ
เขาไม่ได้บอกลิตรนะครับ เขาไม่ได้บอกลิตรนะ อ่ะ ขึ้นมาเบอร์ 7,000 ไอตัว 7,000 เนี่ยมันอยู่ที่ 28 ลิตร ตัว 5,000 อยู่ที่ 20 ลิตรนะฮะ เปิดฝา อ่ะ เปิดฝาตัวนี้
ห้าพันก่อน
ความพิเศษของมันเปิดฝาซ้ายขวาแล้วก็ถอดฝาออกมาได้เลย หรือว่าเราเปิดข้างเดียว เราเปิดข้างเดียวมันก็จะเป็นบานพับอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีถาดอันบนชั้นบนให้1อันหนึ่ง แล้วก็มีที่กั้นช่องนี้ให้
ครับแต่ว่าแต่จะไม่เหมือนกันแต่ละสาย
นะฮะ อ๋อ แต่ละไซส์ไม่เหมือนกันอันนี้เบอร์
อันนี้เบอร์ 5,000
5,000 นะ อันนี้เบอร์ 5,000 มีฐานเนี่ยไหลซ้ายไหลขวา ถ้าไม่ให้ไหลนะ
มี ที่ล็อก
มันจะมีที่ล็อก ที่ล็อกอยู่ตรงนี้ นี่ นี่นะครับ ที่ล็อกอยู่ตรงนี้ นี่ ไม่ไหลละ ไม่ไหลละ ตัวนี้คือ 5,000 ชุดแต่งก็จะมีที่เสียบคันกับที่ตะกร้าใส่ข้างใน
อืม ใช่ครับมียังอื่นก็มีแต่ของหมดมี
ฮะ ต่อไปเบอร์ 7,000 7,000 7,000 ก็จะมีสีฟ้านี่ limited นะ
แล้วนี่มานี่สีน้ำเงิน
เอ้ยคนละฟ้า อันนี้สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินถ้า
สีฟ้าจะอยู่นู่น สีฟ้าอยู่นู่น อยู่นี่ ตัวนี้ limited จะแพงหน่อยนะ สีฟ้าสวย อันนี้สีน้ำเงิน อันนี้สีน้ำเงินนะ ตัวนี้เราเปิดฝา ถ้าเปิดฝาซ้ายขวา ยกฝาเลย นี่ ถอดฝา
ติดเทปติดเทปครับ
ของใหม่ ของใหม่
ติดเทปครับ
ของใหม่ มันติดเทป นี่นะครับ ซ้ายขวามันก็จะมีเดือยล็อกกันลื่นให้ แล้วก็แป๊บเข้าไป เข้าไปกันลื่น นี่ ฝั่งนี้เข้าละ กันลื่น
ใช่ตัวนี้
กล่องถือว่าใหญ่ ฝาก็ถอดออกได้นะครับ
แต่จะไม่มีการชงนะ
ไม่มี อ๋อ ตัวนี้ไม่มีกัน ตัวนี้ไม่มีกั้นช่องนะ ตัวเบอร์ 7,000 7,000 ไม่มีกั้นช่องให้ แต่เราไปซื้อกล่องตะกร้าใส่ได้นะครับ
วันได้
ตะกร้าที่ใส่ข้างในนี้ อ่ะ ตะกร้าเดี๋ยวมาดู ตัวนี้รู้สึกว่า สีเหลืองใช่ไหม อ่ะ ลองเอาสีเหลืองใส่
ของใช้อะไรครับ
อันนี้น่าจะเบอร์ 5,000 ใส่ 5,000 สมมุติว่า
อันนี้เป็นเบอร์ 5,000ตัวเนี้ย
นี่เบอร์ 5,000 ก็ใส่ได้นะ
ถ้ามัน แต่ว่าถ้ามันเบอร์5,000มันจะพอดีครึ่งกองเลยครับ
ถ้าใช้กล่องเบอร์ 5,000 นะ เอาตะกร้านี้ใส่ไปปุ๊บมันก็จะพอดีเลย
ลองดู
ลองดู ให้คุณไม้เปิดเบอร์ 5,000 ใส่เข้าไป ผมซื้อไปแล้ว ผมเบอร์ 7,000
จะพอดีครึ่งกองเลยครับ
เนี่ยมันจะพอดีนะครับ มันจะพอดีนะครับ นะ ผ่านไป เอาออก เดี๋ยวขายลูกค้าแล้วก็เผลอลืมเอาออกนะ ตัวนี้เบอร์ 7,000 7,000 ก็อย่างนี้แหละครับมี แค่นี้นะไซส์นี้กับกล่องนี้นะครับ นี่ถาดบนแล้วก็ฝาถอดออกได้หรือว่าฝาจะเปิดข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ถ้าเรา แท็บล็อกนี่เข้าไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ อ่ะล็อก ตัวนี้นั่งได้ตัวนี้นั่งได้
เก้า หลับได้ 179กิโลครับ
สบายสบาย รับได้179กิโลนะครับ ตัวเบอร์ 9,000 ก็รับได้179กิโล
ครับเบอร์5,000ก็เหมือนกันเลย
โห ยืนได้เลยเนาะ
ใช่ครับ ได้สบาย
แต่อันนี้ใหญ่สุดของ Meiho โอ้โหอันนี้บิ๊กบุ้มมากเหมือนถังน้ำแข็งเลยอะ ถาดใหญ่ ถาดใหญ่ครับ อันนี้เอาไว้เสียบอะไรอะ
พวกขี้มันก็แล้วครับ
อ๋อพวกครีม ถือว่าไซส์ใหญ่นะด้านในกล่องก็ไม่มีอะไรมาให้นะก็มีเฉพาะถาดตัวนี้แล้วก็ โล่งในกล่องตัวนี้เปิดได้ซ้ายขวาใช่ไหมครับ
ใช่ครับเหมือนกัน
แล้วก็ถอดฝาออกได้นะครับ
ใช่
ถอดฝาออกได้นี่แหละ ถอดฝาออกได้ ลองปิดแต่ไอ้พวกรุ่น 5,000 7,000 9,000 เนี่ยมันไม่สามารถที่จะล็อกไอ้ตรง เขาเรียกว่าอะไรล็อกด้ามจับเหมือน
อ่าใช่
ตระกูลรุ่นสี limited ไซส์เล็กคลิปก่อนหน้านั้นที่ผมเอาลงนะครับมันไม่สามารถที่จะมาล็อกหูจับได้
แล้วคนจะมีสายละสองสี
ไซส์ละ2สี
สีเบอร์9,000จะเป็นสีแดง
9,000 จะมีสีแดงแล้วก็สีดำ
แดงครับสีดำทั้งหมด ทำฝาสีเทา
ดำฝา สีออกน้ำเงินนะ
ฝาเทานะ
ฝาเทาด้านบนนี่นะเบอร์ 9,000 นะครับจะมีอยู่2สีนะครับ นี่นะตามที่เห็นนี่นะครับ 9,000 2สี
ถ้าเบอร์7,000มันจะมี
ถ้าเบอร์ 7,000
ธรรมดามีสองสีสี
สีนี้กับ
ดำกับสีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงิน
แต่ว่าจะมี
สีดำกับสีน้ำเงิน
แต่ช่วงนี้จะมีสี limited
เบอร์ 7,000 แล้วก็
อ่า
นอกจากสีน้ำเงินและดำนะก็จะมีสี limited คือสีฟ้าราคาจะต่างกันนะครับ
ก็ถ้าเบอร์ 5,000มีสีดำตอนนี้
ถ้าเบอร์ 5,000 เบอร์ 5,000 ก็จะมีสีดำ
ดำตอนนี้ แล้วก็สีสองบอลนูนนะครับ
อ๋อ เบอร์ 5,000 จะมีสีดำนี่นะครับสีดำนี่นะ แล้วก็สีส้มสีส้มนู่นเดี๋ยวเดินไปเดินไป เดี๋ยวเดินไป นี่นะครับ เบอร์ 5,000 จะมีสีส้มแล้วก็สีดำนะฮะ เบอร์ 5,000 จะมีสีส้มและสีดำต่อมาคือเบอร์ 7,000 เบอร์ 7,000 จะมีสีนี่สีดำ สีน้ำเงินนะครับแล้วก็สี limited ตัวนี้ นะครับต่อมาก็เป็นเบอร์ 9,000 9,000 ก็จะมีสีแดง สีแดงแล้วก็สีดำฝาเทา นะครับ สีดำฝาเทา เบอร์ 9,000 จะมี2สีนะครับ นะ เอาละท้ายคลิปเราก็จะบอกราคาตาม ท้ายคลิปจะบอกราคากันให้ฟังนะครับว่า มีราคาเท่าไหร่บ้างนะ อ่ะราคามาแล้วครับ ราคา เบอร์ 5,000 อยู่ที่ 1,400 บาท นะครับเบอร์ 5,000 นะ 1,400 บาทคือตัวนี้ 1,400 บาท 1,400 บาทเบอร์ 5,000 เบอร์ 7,000 7,000 ก็จะมีเบอร์สีน้ำเงินกับสีนี้นะครับสีดำนะ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาท 1,500 บาทนะครับ เบอร์ 4,000 เบอร์ 5,000 เบอร์ 5,000 1,400 บาทแล้วก็ สี limited สีฟ้าตัวนี้นะครับ สีฟ้าตัวนี้ราคาอยู่ที่ สีฟ้าตัวนี้นะเบอร์ 7,000 นี่นะเป็น limited นะครับราคากล่องอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,000 บาทส่วนเบอร์ 9,000 เบอร์ 9,000 เดี๋ยวนะเบอร์ 9,000 เอาดูง่ายๆเบอร์ 9,000 จะมีสีแดงแล้วก็สีดำ ราคานะครับ เบอร์ 9,000 นะครับราคาอยู่ที่ 1,700 บาทนะครับแต่ถ้าสี limited มีเฉพาะเบอร์ 7,000 เท่านั้นนะครับขายอยู่ 2,000 บาทนะครับ นะ ตามนี้ ไอ้สีส้มนั่นก็คือเบอร์ 5,000 นะ 5,000 ก็จะมีอยู่ นี่แหละ 5,000 มีสีดำกับสีส้ม ตามนี้ แค่นี้แหละจบคลิปกันดีกว่าลูกค้ากำลังเข้าร้านครับรอติดตามชมคลิปหน้าอ่ะค่าส่งจัดส่ง EMS 100 บาทนะครับตัวนี้นะกล่อง Meiho เข้ามาใหม่ติดตามชม คลิปหน้าครับสนใจสั่งซื้อมาได้ที่เพจข้ามขอบหรือว่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์การซื้อขายจะสั่งซื้อยังไงใต้วิดีโอครับจะมีคำอธิบายบอก แล้วเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับที่รับชมและติดตาม